เทวดาชี้บอก พื้นที่ทะเลจังหวัดนี้มีน้ำมันมหาศาล ทั่วโลกใช้น้ำมันรวมกันเท่าใด ถ้ารวมกันมาใช้น้ำมันจากไทยเพียงแหล่งเดียว นาน เก้าสิบเก้า ปี จะหมดน้ำมันในไทยไปเพียงหนึ่งในสามของจำนวนที่มีใต้แผ่นดินไทย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานมหาเถระ เป็นพระสุปฏิปันโนองค์หนึ่ง ท่านรู้จริงเห็นจริง ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนไว้ดีแล้ว ระหว่างเวลาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ถึงเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานประจำภาคใต้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว หลวงพ่อพระราชพรหมยานมหาเถระได้ไปโปรดชาวภาคใต้หลายครั้ง มีเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นหลายประการ ซึ่งข้าพเจ้าจะบรรยายเฉพาะที่จำเป็นดังต่อไปนี้ โดยจะขอหยิบยกในเรื่อง ประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจและรวยมากเป็นมหาเศรษฐี ระหว่างที่คณะของหลวงพ่อนั่งเรือจากอ่าวพังงาจะไปเกาะปันหยี ถ้ำลอด และเขาพิงกัน เทวดาที่เป็นเพื่อนเก่าของหลวงพ่อมาต้อนรับ และชี้ให้หลวงพ่อดูจุดที่เจาะพื้นทะเลลงไปจะพบหินดาน เจาะหินดานทะลุจะพบน้ำมันดิบพุ่งขึ้นมา ปริมาณมากมายมหาศาล ข้าพเจ้าเคยเรียนวิชาธรณีวิทยาทราบว่าแหล่งน้ำมันดิบจะมีขนาดใหญ่มาก ถ้าน้ำมันถูกกักเก็บภายใต้ชั้นหินโค้งรูปโดม ปกติน้ำมันเบากว่าน้ำ ถูกสูบน้ำมันออก ระดับน้ำมันจะลดลงจากข้างล่างขึ้นไปหาข้างบน และจะมีน้ำไหลเข้าไปแทนที่น้ำมัน ถ้าดูตามภูมิศาสตร์ ทวีปเอเชียบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ มีน้ำมันดิบทิศใต้ที่ประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ซาราวัก และบรูไนทิศเหนือพบน้ำมันดิบทางตอนใต้ประเทศจีน จังหวัดเชงลี ทิศตะวันออกมีน้ำมันที่ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ทิศตะวันตกพบน้ำมันดิบที่ประเทศพม่า ประเทศไทยอยู่ตรงกลาง เปรียบได้เสมือนอยู่ตรงศูนย์กลางรูปโดมมหึมา น้ำมันใต้พื้นดินประเทศไทยจะสูบออกหมดทีหลัง ประเทศบรูไน ซาราวัก อินโดนีเซีย จีน เวียดนาม และพม่า ซึ่งอยู่ขอบรูปโดม หลวงพ่อเล่าว่า เทวดาท่านอธิบายว่า ขณะนี้ทั่วโลกใช้น้ำมันรวมกันเท่าใด ถ้ารวมกันมาใช้น้ำมันจากไทยเพียงแหล่งเดียว นาน เก้าสิบเก้า ปี จะหมดน้ำมันไทยไปเพียงหนึ่งในสามของจำนวนที่มีใต้แผ่นดินไทย ถ้าสูบน้ำมันใต้เมืองไทยออกหมดแล้ว ไม่มีน้ำไหลเข้าไปแทนที่ เมืองไทยจะจมหายลงไปอยู่ใต้ทะเล ต่อไปเมืองไทยจะขายน้ำมันรวยมากเป็นมหาเศรษฐี แขกซาอุที่ว่ารวยกันนักหนาในปัจจุบัน ต่อไปจะอายประเทศไทย แม้กระทั่งฝรั่งชาติยุโรปก็ยังต้องเกรงใจไทย ส่วนญี่ปุ่นนั้นต้องคุกเข่าให้ไทยมาขอซื้อน้ำมันไปใช้ นอกจากน้ำมันแล้ว ไทยยังมีแร่ทองคำธรรมชาติมากมาย หลวงพ่อเล่าว่ามีแร่ทองคำอยู่ใต้ภูเขายาวเป็นหลายกิโลเมตร ต่อไปจะมีการระเบิดภูเขาทิ้งไปทั้งลูก เพื่อจะเอาแร่ทองคำ ถึงสมัยนั้นศีลธรรมของคนไทยดีมาก ความร่ำรวยและความเจริญจะปรากฏขึ้นถึงขีดสุด นอกจากจะรวยแล้ว ไทยยังจะมีอำนาจมาก เพราะเมืองไทยจะพบแร่ปรมาณู ต่อไปความลับเรื่องการทำระเบิดปรมาณูจะไม่เป็นความลับสำหรับคนไทย หลวงพ่อเล่าเสริมว่า ขณะนี้พบกากแร่ปรมาณูนั้นแล้ว เป็นแร่ที่หมดสภาพแล้ว สีขาวใส ผู้หญิงเอามาทำเครื่องประดับ หลวงพ่อถามข้าพเจ้าว่ารู้จักชื่อไหม แร่นี้เมื่อแตกตัวจะให้ความเย็นจัด ตรงข้ามกับแร่ยูเรเนียม ซึ่งให้ความร้อนจัด แต่ก็เอามาทำระเบิด เอามาทำเป็นเครื่องมือรักษาคนไข้ได้เหมือนกัน สมัยที่ข้าพเจ้ายังเรียนวิชาวิศวกรรมเหมืองแร่ ไม่เคยได้ยินว่ามีแร่ลักษณะนี้ จึงกราบเรียนหลวงพ่อว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าแร่นี้ชื่ออะไร เรื่องไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจและร่ำรวยมากนี้ หลวงพ่อยังได้เล่าให้ฟังต่อไปอีกว่า หลวงพ่อได้รับมอบหนังสือสมุดข่อยโบราณ เขียนด้วยธงสีเหลือง กล่าวเอาไว้ว่าผู้เขียนคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ได้พยากรณ์อนาคตประเทศไทย ต่อจากสมัยกรุงศรีอยุธยาไว้ว่ามีสิบยุค คือหนึ่ง มหาการ สอง พันยักษ์ สาม รักบัณฑิต สี่ สนิทธรรม ห้า จำแขนขาด หก ราชโจร เจ็ด นนร้องทุกข์ แปด ยุคทมิฬ เก้า ถิ่นตาขาว และสิบ ชาววิไล หลวงพ่อเคยกราบเรียนถามสมเด็จผู้พยากรณ์ว่าราชวงศ์จักรีมีสิบรัชกาลเท่านั้นเองหรือ สมเด็จท่านตอบว่าใครบอกว่ามีสิบรัชกาล ท่านเรียกว่าสิบยุค ไม่ใช่สิบรัชกาล ความจริงยุคที่สิบเอ็ดก็ชื่อว่าชาววิไล ยุคที่สิบสองก็ชาววิไล ยุคที่สิบสามก็ชาววิไล ชื่อซ้ำกันจึงเขียนชื่อยุคไว้สิบชื่อเท่านั้น ความจริงราชวงศ์จักรีจะมีสืบต่อไปอีกนาน ประเทศไทยมีน้ำมันมากจริงๆ หลวงพ่อเล่าเกี่ยวกับน้ำมันไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อเนื่องถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมเวลาก็เกือบห้าสิบปีแล้ว เมืองไทยก็ได้พบน้ำมันมาตามลำดับที่จำได้หลวงพ่อเคยเล่าไว้ว่าประเทศไทยเป็นท้องกระทะน้ำมัน พม่า บรูไน อินโด จีน ที่เขาพบพบกันเป็นขอบของกระทะน้ำมัน ทีนี้ประเทศไทยส่วนที่ตรงกับท้องกระทะน้ำมัน ตรงกับจังหวัดสุพรรณบุรี สิ่งที่ครูบาอาจารย์พูดไว้เป็นเรื่องจริง ทนต่อการพิสูจน์ และสามารถพิสูจน์ได้จริง ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่อย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะ ถ้าคนมีกำลังใจเป็นพาล คือความโง่ ชอบเห็นคนอื่นดีกว่าพวกของตน และขนของออกไปเป็นส่วนของตนมาก เมืองของตนรวยไม่ชอบ ชอบไปให้เมืองชาวบ้านอื่นเขารวย ขนทรัพย์ขนสินไปให้ชาวบ้านอื่นเขารวย ถ้ายังมีน้ำใจอยู่อย่างนี้ล่ะ ของที่มีค่าราคาดี มันก็ยังปรากฏน้อยถ้าทุกคนในเขตนี้ที่เรียกกันว่าคนไทยมีใจรักชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต หวังความเจริญของบ้านเมือง ต้องการให้บ้านเมืองเจริญจริงๆ ทรัพยากรจะได้มากยิ่งกว่านี้ ไอ้ที่เขาว่าไม่ขึ้นมานี่ไม่ใช่เทวดากันไว้ ไม่ใช่ผีกันไว้ ไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นไอ้มนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละที่กันอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเรามาช่วยๆกันติดตามในเรื่องนี้ให้มากๆไปเรื่อยๆดีที่สุด เพราะเมื่อมีคนรู้ความจริงเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้น คนชั่วจะได้นำความชั่วมาใช้กับประเทศนี้ไม่ได้อีกต่อไป ตามสัจจวาจาขององค์หลวงพ่อของเรา